ดูดวงชาวราศีกุมนะครับผม นะพ้นวันที่หนึ่งกันยายนนะครับผมดวงนี้ปักธงรอผู้ชนะนะท่านรู้หรือไม่ดวงชะตาของคุณเป็นผู้ชนะ ผู้ที่จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินร่ำรวยเป็นอภิมหาเศรษฐีนะครับก่อนอื่นต้องฮึกเหิมก่อนนะครับอย่ามาจิตตกอาจารย์หนูจะตายแล้วผมจะตายแล้ว นะผมอย่าจิตตกครับจิตตกแล้วทำอะไรได้ไหมครับทำไม่ได้ใช่ไหมครับ ครับจะทำให้ท่านดีขึ้นไหมล่ะไม่ดีขึ้นใช่ไหมนะมีอยู่อย่างเดียวครับสู้ตาย ครับสู้ตายเราสู้ด้วยอะไรก่อนอื่นเราแน่นอนนะครับหมอซันก็ต้องแนะนำก่อนพบไพรีพินาศ ครับสู้ตายมันต้องมีที่ยึดเหนี่ยวก่อนใช่ไหม ยึดเหนี่ยวก่อนครูบาอาจารย์เมตตาขอให้ลูกชนะไพรีพินาศศัตรูพินาศก่อนไอ้ศัตรูเนี่ยมันตัวแช่งเราเนี่ยแหละ ครับผมถ้าท่านเชื่อเรื่องดวงท่านต้องเชื่อเรื่องแช่งนะมันแช่งเราทุกวันมันเผาพริกเผาเกลือแช่งแช่งแช่งตื่นเช้ามันด่าเรามันแช่งเราครับแต่เราไม่แช่งกันนะเราพบไพรีพินาศ หมอซันแนะนำให้ท่านพบไพรีพินาศ ครับสองร้อยห้าสิบบาทพระเก่านะวัดบวรนะจ๊ะ พิธีใหญ่นะย้ำก่อนนะ ครับผมสองร้อยห้าสิบบาท ครับส่งฟรีด้วยนะครับราคาถูกแบบนี้นะของแท้นะจ๊ะ ครับพบคู่กับพระปางสะดุ้งมารสองร้อยห้าสิบบาทปางปราบมารครับปางปราบมารก็อย่างเช่น ครับผมมารมันชอบกระซิบข้างหูอะไรเงี้ยครับผมเขาเรียกมารหรือว่าสิ่งต่างๆเข้ามาปิดกั้น เฉียดตลอดเลยสีสีออกสีสามอะไรก็นักหนา เคยได้ยินไหมพวกมารมันปิดกั้นสองร้อยห้าสิบบาทพระเก่านะจ๊ะ ครับผมแล้วแล้วโชคลาภอาจารย์โชคลาภกันนี่เลยพระธาตุพนมลาภลอยครับผมเห็นไหมที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเราพบก่อนนะพระเก่าหลวงปู่ปลูกเสกไม่ไม่ใช่หมอซันปลูกเสกนะบอกไว้ก่อน คนหมอซันปลูกเสกเหรอ ผมไม่ใช่ นี่พระเก่าใครๆก็รู้จักพระธาตุพนม ครับผมปีอันนี้ปีสี่เจ็ดครับผมแล้วแต่เหรียญบางอันก็สองสูบ ครับผม อ่าสองร้อยห้าสิบบาทพบติดไว้ลาบลาบลอยนะครับ มาโชคชะตาบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้เป็นไง การต่อสู้ยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค เนี่ยมันต้องฮึกเหิมแบบนี้ เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินรับทรัพย์โดยโชคตกตำแหน่งนำหญิงสาวนำพาซึ่งเหรียญทองเพราะฉะนั้นทำไงติดต่อเจรจาการค้าติดต่อกับเด็กอายุน้อยกว่าได้เปรียบ ถ้าไปติดต่อกับทอผู้เฒ่าโอ้โห คนละกระดูกกัน <laughs> เราจะไปสู้เขาได้ยังไงเราเป็นเด็กน้อย นะครับอย่างเป็นถ้าเป็นรุ่นหมอซันเนี่ยเราก็เรียกว่าเด็กน้อยอยู่จะไปสู้รุ่นโอ้โหทอผู้เฒ่าไม่ได้ ทอผู้เฒ่าเขาเฉียบคม <laughs> สู้ไม่ได้นะไหวพริบมันคนละแบบกันนะถึงแม้เราจะรุ่นใหม่ ครับรวดเร็วแต่ว่ารุ่นเก่าเขามีประสบการณ์เยอะเพราะฉะนั้นเราไปสู้รุ่นกับทอผู้เฒ่ามันยาก ครับผมเพราะฉะนั้นเราติดต่อคนอายุน้อยกว่าเราจะได้เปรียบ นะครับต้องอยู่ให้เป็นนะโลกนี้มันโหดร้ายนะจ๊ะ นะครับผมแต่ต้องเจอผู้ใหญ่ก็ต้องนะครับผมนะครับผู้หลักผู้ใหญ่สำคัญ นะครับผมนี่คือแบบแผนของชาวพุทธเราอยู่แล้วครับชาวพุทธเราเจอผู้ใหญ่เราต้องยกมือไหว้นะครับ ครับผมนะครับดวงชะตามันยังไงมันก็ต้องเป็นไปตามแบบแผนประเพณีกฎบ้านกฎเมืองกฎสวรรค์กฎนรกกฎโลกแห่งวิญญาณยังไงเปลี่ยนแปลงได้ไม่ได้หรอก ครับผมสีไม้เท้าเกิดขึ้นแปลว่าอะไรลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำ นะครับเต้นระบำเพลงกองกัน ครับผมก็แปลว่าดวงนี้จะสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินไล่ลำ นะครับ ไล่ลำ นะครับครับนะเคมกันเยอะครับผมนะไล่ลำของไทย โอ้ยเคมไปของของประเทศอื่น ของไทยหมอซันเรียนมาตั้งแต่เด็ก ครับเรียนได้ศูนย์ <laughs> บอกบอกไหนคนไทยอะนะหมอซันคนไทยไหนลำไม่โดน ได้ศูนย์ไหนจะยังสวยกว่าสวยกว่าแน่นอนไม่แพ้ใคร นะผมรับรองได้ เพราะว่าต้องสอบจนผ่านโดนไม้ตี <laughs> ตั้งแต่เด็กตีจนผ่านเอาง่ายๆ นะผมหน้าจีนอย่างเงี้ยแจ็คโดนตีจนผ่านนะครูดุมากสมัยก่อน นะผมเพราะฉะนั้นในโชคชะตาการประดิษฐ์ประดอยการนี้เริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดี ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินขอทำนายว่าดวงเนี่ยกำลังจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายแจ็คพอตเจ็ดสิบสองล้านก็ได้ นะครับผมทำไมจะไม่ได้บางคนมันจะรวย นะครับผมได้รับโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิด ถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาให้ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตานี้ใช่กลัวใครเสียที่ไหน ยังเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญอย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็ม ครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Super Thanks Super Sticker นะครับผมท่านใดจะดูดวงหมอซันทักไลน์มานะครับผมซันนี่สี่สองแปดเก้าหนึ่งคำถามสองร้อยหมอซันส่งคลิปให้เห็นเฉพาะไพ่นะหนึ่งคำถามอะ หนึ่งนับตำแหน่งตัวท่าน บริวารสิ่งที่จะเกิดขึ้นและก็บทสรุป หมอซันดูแบบนี้นะ นะผมไม่ใช่เปิดไพ่แบบนี้อาจารย์ใช่หรือไม่ใช่เอาใช่ <laughs> บางคนชอบทักมาหาหมอซันอาจารย์เปิดไพ่หนึ่งใบ ไม่ใช่หมอซันดูเป็นตำแหน่งดูเป็นเรื่องราวอ่ะดูเรื่องใหญ่อ่ะ ครับผมสองร้อยบาทส่งคลิปให้ครับถ้าดูโดยรวมการงานการเงินความรักนะครับสี่ร้อย สี่นาทีสี่ร้อยส่งคลิปให้เห็นหน้าหมอซันแบบนี้ครับแปดนาทีแปดร้อยส่งคลิปให้ ครับดูดวงโดยรวมแล้วผมดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคนะตกตำแหน่งที่ดีแล้วนะครับผมท้ายคลิปรับฟังดวงชะตาของท่านจะเป็นไงบ้างนะครับขอท่านช่ำชื่นครับ
ดวงชะตาราศีกุมภ์ประจำเดือนนี้ เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่น่าสนใจอย่างยิ่งสำหรับชาวราศีกุม เหมือนกับการเดินเข้าไปในเขาวงกตแห่งโอกาสใหม่ ที่เต็มไปด้วยความท้าทายและความแปลกใหม่ หากจินตนาการให้ชีวิตของคุณเปรียบเสมือนผืนผ้าใบสีขาว เดือนนี้จะเป็นช่วงที่คุณได้ถือพู่กันขึ้นมา เพื่อเริ่มวาดภาพใหม่ที่สวยงาม และเต็มไปด้วยสีสัน ภาพรวมดวงชะตา สำหรับชาวราศีกุม เดือนนี้เปรียบเสมือนการเปิดหน้าใหม่ของหนังสือเล่มหนึ่ง ที่เต็มไปด้วยเรื่องราวที่คาดไม่ถึง พลังงานในช่วงนี้จะหลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ทำให้คุณรู้สึกเหมือนได้รับการชาร์จแบตเตอรี่ใหม่ หลังจากช่วงเวลาที่ผ่านมาที่อาจจะรู้สึกเหนื่อยล้าบ้าง ธรรมชาติของราศีกุมที่ชอบความเป็นอิสระ และการคิดนอกกรอบจะได้รับการเสริมพลังอย่างมาก คุณจะพบว่าตัวเองมีแรงบันดาลใจมากมาย และความคิดสร้างสรรค์จะไหลลื่นราวกับสายน้ำใส แต่ในขณะเดียวกัน คุณก็ต้องเรียนรู้ที่จะควบคุมพลังงานเหล่านี้ให้เป็นประโยชน์ เพราะหากปล่อยให้ไหลไปตามธรรมชาติอย่างเดียว อาจจะทำให้เกิดความกระจัดกระจายได้ ด้านการงาน การเดินทางสู่จุดหมายใหม่ ในด้านการงาน เดือนนี้เปรียบเสมือนการได้รับแผนที่ขุมทรัพย์ที่ซ่อนอยู่ คุณจะพบว่าโอกาสต่างๆ เริ่มปรากฏขึ้นจากหลากหลายทิศทาง ราวกับดาวดวงใหม่ที่ค่อยๆส่องแสงออกมาสำหรับผู้ที่ทำงานประจำ นี่คือช่วงเวลาที่เหมาะสมอย่างยิ่งในการแสดงความสามารถพิเศษของตัวเอง ตัวอย่างเช่น คุณอาจจะได้รับมอบหมายให้ดูแลโปรเจกต์ใหม่ที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ หรือได้เข้าร่วมทีมงานที่ทำงานเกี่ยวกับเทคโนโลยีใหม่ๆ ซึ่งตรงกับความชอบของคุณที่ชื่นชอบนวัตกรรมและสิ่งใหม่ๆ แรงผลักดัน interior จะทำให้คุณสามารถมองเห็นแนวทางแก้ไขปัญหาที่คนอื่นไม่เคยคิดมาก่อน ทำให้เพื่อนร่วมงานและหัวหน้างานประทับใจในแนวคิดที่แปลกใหม่ของคุณ สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัว เดือนนี้เป็นช่วงทองของการขยายฐานลูกค้าและสร้างเครือข่ายใหม่ คุณอาจจะได้พบกับคนที่มีแนวคิดใกล้เคียงกัน และสามารถร่วมมือกันสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆได้ เหมือนกับได้เจอกับผู้ร่วมทางที่เข้าใจเส้นทางเดียวกัน อย่างไรก็ตาม ความท้าทายในด้านการงานจะอยู่ที่การจัดการเวลาและการให้ความสำคัญกับงานแต่ละอย่าง เนื่องจากโอกาสมากมายที่เข้ามา อาจจะทำให้คุณรู้สึกสับสนว่าควรเลือกทำอะไรก่อน เปรียบเสมือนนักเดินทางที่ยืนอยู่หน้าทางแยกหลายสาย แต่ไม่รู้ว่าควรเลือกเส้นทางไหน ข้อแนะนำคือให้เลือกงานที่สอดคล้องกับเป้าหมายระยะยาวของคุณมากที่สุด และอย่าพยายามทำทุกอย่างในเวลาเดียวกัน ด้านการเงิน กระแสน้ำที่เริ่มเปลี่ยนทิศทาง เรื่องการเงินของชาวราศีกุมในเดือนนี้ เปรียบเสมือนกระแสน้ำที่เริ่มเปลี่ยนทิศทาง หลังจากช่วงที่ผ่านมาที่อาจจะค่อนข้างนิ่ง ตอนนี้กระแสเงินเริ่มไหลเวียนมากขึ้น แต่ต้องระวังให้ดี เพราะการไหลของเงินนั้นอาจจะมีทั้งการไหลเข้า และไหลออกสลับกันไปได้ รายได้หลักจากการทำงานมีแนวโน้มที่ดีขึ้น โดยเฉพาะสำหรับผู้ที่ทำงานที่เกี่ยวกับเทคโนโลยี การออกแบบหรืองานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ คุณอาจจะได้รับโบนัส หรือค่าตอบแทนพิเศษจากผลงานที่โดดเด่น เหมือนกับได้รับรางวัลจากการแข่งขันที่ตัวเองไม่ได้คาดหวังไว้ อย่างไรก็ตาม สัญชาตญาณในการซื้อของใหม่ๆจะแรงขึ้นในช่วงนี้ โดยเฉพาะเครื่องใช้ไฟฟ้า อุปกรณ์เทคโนโลยี หรือสินค้าที่เกี่ยวกับงานอดิเรก ตัวอย่างเช่น คุณอาจจะอยากซื้อคอมพิวเตอร์ตัวใหม่ โทรศัพท์ล่าสุด หรือของเล่นไฮเทคต่างๆ ที่ออกใหม่ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ไม่ได้เป็นความจำเป็น แต่ดูน่าสนใจมาก การลงทุนในเดือนนี้ควรทำอย่างระมัดระวัง แม้ว่าโอกาสดีๆจะเข้ามามากมาย แต่ไม่ควรตัดสินใจลงทุนด้วยอารมณ์ ให้เวลาตัวเองในการศึกษาข้อมูลอย่างถี่ถ้วน เปรียบเสมือนนักสำรวจที่ต้องสำรวจพื้นที่ใหม่ด้วยความระมัดระวัง ก่อนที่จะตัดสินใจตั้งค่ายลงไป ข้อแนะนำสำคัญคือ การสร้างสมดุลระหว่างการออมและการใช้จ่าย เงินที่เหลือจากการใช้จ่ายประจำควรนำไปฝากออมทรัพย์ หรือลงทุนในสิ่งที่มั่นคง มากกว่าการซื้อของที่ต้องการแต่ไม่จำเป็น ด้านความรัก บทกวีแห่งหัวใจที่กำลังจะเริ่มต้นสำหรับเรื่องความรัก เดือนนี้เปรียบเสมือนช่วงเวลาที่หัวใจเริ่มเต้นแรงขึ้น ราวกับเสียงดนตรีที่ค่อยๆดังขึ้นในคอนเสิร์ตที่กำลังจะเริ่มต้น พลังงานแห่งความรักฉลายเวียนอย่างเข้มข้นทำให้บรรยากาศรอบตัวเต็มไปด้วยความโรแมนติกและความน่าค้นหาสำหรับคนโสด การผจญภัยแห่งหัวใจ ชาวราศีกุมที่ยังโสดอยู่ เดี๋ยวนี้เปรียบเสมือนการได้รับบัตรเชิญไปวังเลี้ยงที่เต็มไปด้วยคนใหม่ๆ โอกาสในการพบเจอคนพิเศษชับเพิ่มขึ้นอย่างมาก โดยเฉพาะการได้รู้จักผ่านกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยี งานศิลปะ หรือกิจกรรมการกุศล คุณอาจจะได้พบกับคนที่มีความคิดเปิดกว้าง และชอบแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องใหม่ๆ เหมือนกับได้เจอกับผู้ที่พูดภาษาเดียวกันในระดับจิตใจ ตัวอย่างเช่น คุณอาจจะได้รู้จักกับคนที่พบในงานแสดงศิลปะ เวิร์กช็อปเทคโนโลยี หรือแม้แต่ในคาเฟ่ที่มีบรรยากาศเปิดกว้าง และทันสมัย สิ่งที่น่าสนใจคือ คนที่จะเข้ามาในชีวิตคุณในช่วงนี้ อาจจะเป็นคนที่แตกต่างจากประเภทที่คุณเคยสนใจมาก่อน อาจจะเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์สูง หรือเป็นคนที่ทำงานในสายงานที่เกี่ยวกับอนาคต เช่น วิศวกรรม ดีไซน์ หรือสิ่งแวดล้อม อย่างไรก็ตาม ความท้าทายสำหรับคนโสดจะอยู่ที่การแสดงความรู้สึกที่แท้จริง เนื่องจากธรรมชาติของราศีกุมที่ชอบรักษาความเป็นอิสระ อาจทำให้ดูเหมือนเป็นคนที่เย็นชาหรือไม่สนใจ ในขณะที่จริงๆแล้วภายในหัวใจอาจจะเต็มไปด้วยความรู้สึกมากมาย สำหรับคนมีคู่ การต่อยอดความสัมพันธ์ สำหรับชาวราศีกุมที่มีคู่อยู่แล้ว เดือนนี้เปรียบเสมือนการได้นำความสัมพันธ์ไปสู่มิติใหม่ที่น่าตื่นเต้น เหมือนกับการค้นพบห้องลับในบ้านที่อยู่มานานแล้ว แต่ไม่เคยรู้ว่ามีอยู่ด้วยก่อน คุณและคู่ครองจะมีโอกาสได้เรียนรู้ด้านใหม่ๆของกันและกัน ช่วงนี้เหมาะสำหรับการวางแผนอนาคตร่วมกัน หรือการลองทำกิจกรรมใหม่ๆที่ไม่เคยทำมาก่อน เช่น การเรียนคอร์สออนไลน์ร่วมกัน การวางแผนเดินทางไปสถานที่ที่แปลกใหม่ หรือการเริ่มโปรเจกต์เล็กๆร่วมกัน เช่น การเริ่มปลูกผักในสวนหลังบ้าน หรือการสร้างบล็อกร่วมกัน อย่างไรก็ตาม อาจจะมีช่วงที่คุณรู้สึกอยากมีพื้นที่ส่วนตัวมากขึ้น หรืออยากใช้เวลากับกิจกรรมที่ตัวเองชอบโดยลำพัง ซึ่งเป็นเรื่องปกติสำหรับราศีกุม สิ่งสำคัญคือการสื่อสารกับคู่ครองให้เข้าใจว่า ความต้องการพื้นที่ส่วนตัวนี้ไม่ได้หมายความว่าคุณรักเขาน้อยลง แต่เพื่อให้ตัวเองมีพลังงานในการดูแลความสัมพันธ์ได้ดียิ่งขึ้น การสื่อสารในช่วงนี้จะมีความสำคัญมาก ควรเปิดใจพูดคุยเกี่ยวกับความฝันและเป้าหมายในอนาคต เพราะคู่ครองของคุณอาจจะมีความคิดและแนวทางใหม่ๆที่น่าสนใจ ที่จะทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งสองคนแข็งแกร่งและมีสีสันมากยิ่งขึ้น คำแนะนำสำหรับเดือนนี้ เดือนนี้สำหรับชาวราศีกุมเปรียบเสมือนการได้รับกุญแจที่จะไปเปิดประตูใหม่ๆหลายบาน แต่สิ่งสำคัญคือต้องเลือกประตูที่เหมาะสมกับตัวเอง ไม่ใช่พยายามเปิดทุกประตูในเวลาเดียวกัน ให้เวลาตัวเองในการคิดและวางแผนอย่างรอบคอบ เพราะการตัดสินใจที่ดีในเดือนนี้จะเป็นรากฐานสำคัญสำหรับความสำเร็จในอนาคต อย่าลืมสำรองเวลาสำหรับการพักผ่อนและทำกิจกรรมที่ทำให้จิตใจสงบ เพราะพลังงานที่ไหลเข้ามามากในช่วงนี้ อาจจะทำให้คุณรู้สึกล้าได้ หากไม่ได้มีการปรับสมดุลที่เหมาะสม การเดินในธรรมชาติ การอ่านหนังสือ หรือการฟังเพลงที่ชื่นชอบจะช่วยให้จิตใจสดชื่นและพร้อมรับมือกับความท้าทายใหม่ได้ดียิ่งขึ้น ภาวนาขอให้โชคดีในการเดินทางในห้วงความคิดของคุณและบทเพลงแห่งความรักที่กำลังจะเริ่มต้นในเดือนนี้ นี่คือดวงชะตาของชาวราศีกุมประจำเดือนนี้ เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีกุมอาจรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่เข้ามาในชีวิต การงาน การเงิน และความรักต่างมีความเคลื่อนไหวที่ค่อนข้างชัดเจน ทำให้เดือนนี้เป็นเดือนที่ต้องใช้สติและความระมัดระวังในการตัดสินใจ แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นเดือนที่เปิดโอกาสให้คุณเติบโตและพัฒนาตัวเองได้มากขึ้น เริ่มจากด้านการงาน เดือนนี้คุณอาจพบว่ามีงานใหม่หรือโปรเจกต์ที่ท้าทายเข้ามา อาจเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับความคิดสร้างสรรค์ การวางแผน หรือการสื่อสารกับผู้คน ซึ่งคุณจะต้องใช้ทักษะการประสานงานและการเจรจาอย่างรอบคอบ บางครั้งการตัดสินใจที่เร็วเกินไป อาจทำให้เกิดความเข้าใจผิดหรือความผิดพลาด แต่หากคุณสามารถรักษาความใจเย็น และวิเคราะห์ข้อมูลอย่างรอบด้าน คุณจะสามารถจัดงานต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เดือนนี้ยังเป็นช่วงที่คุณต้องระวังเรื่องความเครียดจากภาระงาน อาจมีความรู้สึกว่าต้องทำหลายอย่างพร้อมกัน หรือถูกกดดันจากความคาดหวังของหัวหน้างาน หรือเพื่อนร่วมงาน การตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน และจัดลำดับความสำคัญของงาน จะช่วยคุณรับมือกับความยุ่งเหยิงได้ดีขึ้น ตัวอย่างเช่น หากคุณมีงานต้องส่งภายในเดือนนี้ และมีงานประชุม หรืองานเสนอโปรเจกต์พร้อมกัน การวางแผนล่วงหน้าและแบ่งเวลาทำงานอย่างเป็นระบบ จะช่วยลดความตึงเครียด และเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน ในด้านการเงิน เดือนนี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณควรระมัดระวังเรื่องค่าใช้จ่าย อาจมีรายจ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นทำให้ต้องปรับงบประมาณ หรือวางแผนการใช้เงินให้รัดกุมมากขึ้น การลงทุนหรือการใช้จ่ายที่ใหญ่โต ควรพิจารณาอย่างละเอียด หากต้องการลงทุนในเดือนนี้ ควรศึกษาและประเมินความเสี่ยงอย่างรอบด้าน เพื่อหลีกเลี่ยงความเสียหายที่อาจเกิดขึ้น ตัวอย่างเช่น หากคุณกำลังคิดจะซื้ออุปกรณ์สำหรับงานใหม่ หรือขยายธุรกิจ ควรควรตรวจสอบรายละเอียดของค่าใช้จ่ายทั้งหมด และพิจารณาว่าการลงทุนนี้เหมาะสมกับสภาพคล่องทางการเงินของคุณหรือไม่ เดือนนี้คุณอาจได้รับรายได้พิเศษจากงานเสริม หรือโอกาสที่เข้ามาแบบไม่คาดคิด การใช้จ่ายอย่างชาญฉลาด และวางแผนการเงินอย่างรอบคอบ จะช่วยให้คุณมีสภาพคล่องเพียงพอ และลดความกังวลเรื่องการเงินได้มากขึ้น อีกทั้งยังเป็นเวลาที่เหมาะสมในการทบทวนเป้าหมายการเงินระยะยาว และปรับแผนการออมให้เหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบัน เมื่อมาถึงด้านความรักสำหรับชาวราศีกุมที่ยังเป็นคนโสด เดือนนี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจพบโอกาสในการสร้างความสัมพันธ์ใหม่ อาจเจอคนที่มีทัศนคติหรือความสนใจคล้ายคลึงกันกับคุณ ซึ่งจะทำให้การเริ่มต้นค่อนข้างราบรื่น แต่ควรระมัดระวังเรื่องการตัดสินใจเร็วเกินไป เพราะอาจเกิดความเข้าใจผิดหรือความรู้สึกสับสนได้ หากคุณพบใครสักคนที่ถูกใจ ควรใช้เวลาเรียนรู้และสังเกตนิสัยและการกระทำของเขาอย่างรอบคอบก่อน ที่จะให้ความไว้วางใจเต็มที่ สำหรับชาวราศีกุมที่มีคู่ เดือนนี้อาจเกิดความท้าทายจากการสื่อสาร หรือความเข้าใจระหว่างคุณกับคนรัก ความเห็นต่างในเรื่องงานหรือการใช้ชีวิตประจำวัน อาจทำให้เกิดความตึงเครียดได้ สิ่งสำคัญคือการเปิดใจพูดคุย และฟังความคิดเห็นซึ่งกันและกัน การแสดงความเข้าใจและความอดทนจะช่วยให้ความสำคัญของคุณมั่นคงขึ้น และลดความขัดแย้งที่ไม่จำเป็น ตัวอย่างเช่น หากคุณและคู่รักมีมุมมองต่างกันเรื่องการวางแผนการเงิน หรือการใช้เวลาว่าง การพูดคุยอย่างชัดเจน และร่วมกันหาทางออก จะช่วยคุณทั้งสองรู้สึกเข้าใจกันมากขึ้น เดือนนี้ยังเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมในการเติมเต็มความรักด้วยความเอาใจใส่เล็กๆ น้อยๆ การแสดงความห่วงใยผ่านคำพูด การกระทำหรือการให้เวลาแก่กัน จะช่วยสร้างความอบอุ่น และความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นมากขึ้น หากคุณใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ เช่น การจดจำสิ่งที่คู่รักชอบ หรือสนใจ การทำสิ่งเล็กๆ เพื่อสร้างรอยยิ้ม จะทำให้ความรักของคุณมีความสุขและมั่นคงยิ่งขึ้น โดยรวมแล้วเดือนนี้เป็นเดือนที่ชาวราศีกุมจะได้ใช้ทั้งความคิดและความอดทนในการจัดการกับเรื่องราวต่างๆ ที่เกิดขึ้น การทำงานอย่างรอบคอบ การจัดการการเงินอย่างมีสติ และการสื่อสารอย่างชัดเจนในความรัก จะช่วยคุณผ่านเดือนนี้ไปได้อย่างราบรื่น แม้จะมีความท้าทายหรือความไม่แน่นอนเข้ามา คุณก็มีโอกาสสร้างความสำเร็จและความมั่นคงในหลายด้านได้ หากคุณใช้ความระมัดระวัง และมองเห็นโอกาสที่ซ่อนอยู่ เดือนนี้ยังเปิดโอกาสให้คุณได้ทบทวนและพัฒนาตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ การปรับปรุงการทำงานให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น หรือการปรับแนวคิดทางการเงินให้เหมาะสมกับสถานการณ์ ทั้งหมดนี้จะช่วยให้คุณเติบโต และพร้อมรับมือกับสิ่งที่เข้ามาในอนาคต สิ่งสำคัญที่สุดสำหรับชาวราศีกุมในเดือนนี้คือ การรักษาสมดุลในทุกด้านของชีวิต การให้ความสำคัญทั้งการงาน การเงิน และความรักในเวลาเดียวกัน แม้ว่าบางครั้งอาจรู้สึกเหนื่อยหรือกดดัน แต่การมีแผนการและการสื่อสารอย่างชัดเจน จะช่วยให้คุณผ่านทุกสถานการณ์ไปได้ด้วยดี
ดวงชะตาของชาวราศีกุมประจำเดือนนี้ เดือนนี้สำหรับชาวราศีกุมถือเป็นช่วงระยะที่เต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลงและความท้าทาย ทั้งในเรื่องงานและชีวิตส่วนตัว แต่แม้ว่าจะมีความวุ่นวายเกิดขึ้น ชาวราศีกุมก็สามารถจัดการสถานการณ์ได้อย่างรอบคอบ ด้วยสติปัญญาและความคิดสร้างสรรค์ที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง เริ่มจากด้านการงาน เดือนนี้คุณอาจรู้สึกว่ามีความรับผิดชอบเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง งานที่เคยทำอยู่ประจำอาจถูกมอบหมายให้รับผิดชอบมากขึ้น หรือซับซ้อนมากขึ้น สิ่งเหล่านี้จะทำให้คุณรู้สึกเครียดในช่วงต้นเดือน แต่หากคุณสามารถจัดลำดับความสำคัญของงานและวางแผนอย่างเป็นระบบ คุณจะสามารถผ่านพ้นช่วงนี้ไปได้ด้วยผลลัพธ์ที่น่าประทับใจ ยกตัวอย่างเช่น หากคุณทำงานในสายงานที่เกี่ยวข้องกับการบริหารโครงการ หรือการจัดการทีม เดือนนี้คุณอาจได้รับมอบหมายให้ดูแลโครงการใหญ่ ซึ่งต้องประสานงานกับหลายฝ่าย ทั้งเพื่อนร่วมงาน ลูกค้าหรือผู้บริหาร ในช่วงแรกอาจทำให้คุณรู้สึกว่าต้องทำงานหนักและเกินกำลัง แต่ด้วยความคิดสร้างสรรค์และความสามารถในการวิเคราะห์สถานการณ์อย่างรอบคอบ คุณจะสามารถแบ่งงานเป็นขั้นตอน จัดลำดับความสำคัญ และสร้างระบบการติดตามความคืบหน้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ สำหรับชาวราศีกุมที่ทำงานด้านศิลปะการออกแบบหรือสร้างสรรค์ งานเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่คุณมีโอกาสนำเสนอไอเดียใหม่ๆ และได้รับการยอมรับจากผู้บริหารหรือเพื่อนร่วมงาน ความคิดสร้างสรรค์ของคุณจะเด่นชัดมากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่ง หากคุณมีโอกาสเสนอแนวทางใหม่ในการแก้ปัญหา หรือปรับปรุงกระบวนการทำงาน แนวคิดเหล่านี้จะช่วยให้คุณได้รับการยอมรับ และเพิ่มความมั่นใจในตัวเอง ในส่วนของผู้ที่ทำงานในสายงานธุรกิจหรือการค้าขาย เดือนนี้ควรระมัดระวังเรื่องการสื่อสาร และการทำข้อตกลงกับลูกค้าหรือคู่ค้า ดีจะอาจเกิดความเข้าใจผิดเล็กน้อยที่นำไปสู่ความล่าช้าได้ แต่หากคุณชัดเจนในการเจรจา และตรวจสอบรายละเอียดทุกขั้นตอน คุณจะสามารถป้องกันปัญหาเหล่านี้ได้ และยังเป็นโอกาสที่ดีในการสร้างความน่าเชื่อถือ และความไว้วางใจให้กับผู้ร่วมงาน ด้านการเงินเดือนนี้ ชาวราศีกุมจะต้องใส่ใจเรื่องการจัดการเงินมากเป็นพิเศษ การใช้จ่ายอย่างระมัดระวังจะช่วยให้คุณรักษาสมดุลการเงินได้ แม้ว่าจะมีรายจ่ายไม่คาดคิดเกิดขึ้นบ้าง เช่น ค่าซ่อมแซมอุปกรณ์ ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับบ้าน หรือค่าใช้จ่ายเพื่อสุขภาพ แต่หากคุณวางแผนล่วงหน้า และสร้างงบประมาณสำหรับค่าใช้จ่ายเหล่านี้ คุณจะสามารถรับมือได้โดยไม่กระทบต่อการเงินโดยรวม เดือนนี้ยังเหมาะกับการวางแผนการลงทุน หรือการเริ่มต้นโครงการทางการเงินใหม่ หากคุณมีความรู้และข้อมูลที่ชัดเจน การตัดสินใจเกี่ยวกับการลงทุน เช่น การซื้อขายหุ้น การลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ หรือการวางแผนเกษียณ จะให้ผลลัพธ์ที่น่าประทับใจ อย่างไรก็ตาม ควรหลีกเลี่ยงการตัดสินใจแบบเร่งรีบ หรือการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง โดยไม่ได้วิเคราะห์ข้อมูลอย่างละเอียด สำหรับด้านความรัก ชาวราศีกุมที่มีคู่ เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ความสัมพันธ์มีการพัฒนาในด้านความเข้าใจและความใกล้ชิด แต่ก็อาจมีความตึงเครียดเล็กน้อยเกิดขึ้นจากความไม่ลงรอยกันในเรื่องของความคิดเห็น หรือวิธีการจัดการปัญหา หากคุณสามารถเปิดใจสื่อสารกันอย่างตรงไปตรงมา และฟังความรู้สึกของอีกฝ่ายอย่างจริงใจ ความสัมพันธ์จะเติบโตไปอย่างมั่นคง ยกตัวอย่างเช่น หากคุณและคู่รักมีความคิดเห็นไม่ตรงกันเรื่องของการวางแผนชีวิต หรือการจัดการเงิน เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณนั่งลงพูดคุยกันอย่างละเอียดและวางแผนร่วมกัน การเปิดใจและเข้าใจมุมมองของอีกฝ่ายจะช่วยลดความตึงเครียด และยังเป็นโอกาสให้คุณได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆเกี่ยวกับคู่รักของคุณ สำหรับชาวราศีกุมที่ยังโสดเดือนนี้ถือเป็นช่วงเวลาที่คุณมีโอกาสพบเจอผู้คนใหม่ๆ ที่มีความสนใจและทัศนคติใกล้เคียงกับคุณ การเข้าสังคมหรือเข้าร่วมกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับความสนใจส่วนตัว จะช่วยให้คุณได้พบกับคนที่เข้ากับคุณได้ง่ายขึ้น อย่างไรก็ตาม การเริ่มต้นความสัมพันธ์ควรใช้เวลาและไม่รีบร้อน เพราะความสัมพันธ์ที่เกิดจากความเข้าใจและการสื่อสารอย่างชัดเจนจะยืนยาวและมั่นคงมากกว่า เดือนนี้ยังเหมาะกับการทบทวนความสัมพันธ์เก่าๆ และเรียนรู้จากประสบการณ์ที่ผ่านมา หากคุณเคยผิดหวังหรือเจ็บปวดจากความรักในอดีต การใช้เวลาสำรวจความรู้สึกของตัวเองและเข้าใจสิ่งที่ต้องการจริงๆ จะช่วยให้คุณเตรียมพร้อมสำหรับความสัมพันธ์ใหม่ที่มีคุณภาพและยั่งยืน โดยรวมแล้วเดือนนี้สำหรับชาวราศีกุม เป็นช่วงเวลาที่ต้องใช้ความรอบคอบและวางแผนอย่างละเอียดในทุกด้าน ทั้งการงาน การเงิน และความรัก แต่ก็เป็นโอกาสที่ดีในการพัฒนาและเติบโต หากคุณสามารถจัดการกับความท้าทายได้อย่างรอบคอบ จะส่งผลให้คุณมีความมั่นใจและสามารถสร้างความสำเร็จในชีวิตได้อย่างต่อเนื่อง สิ่งสำคัญที่สุดสำหรับชาวราศีกุมในเดือนนี้คือ การรักษาสมดุลระหว่างชีวิตการงานและชีวิตส่วนตัว แม้ว่างานจะมีความสำคัญ แต่การให้เวลากับตัวเองและคนที่คุณรัก จะช่วยให้คุณรักษาความสุขและพลังบวกได้อย่างยาวนาน นอกจากนี้การใส่ใจสุขภาพกายและใจจะเป็นพื้นฐานสำคัญ ที่จะช่วยให้คุณรับมือกับความท้าทายต่างๆ ได้อย่างมั่นคง เดือนนี้ยังถือเป็นช่วงเวลาที่เหมาะกับการเรียนรู้และพัฒนาตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการศึกษาเพิ่มเติม การฝึกทักษะใหม่ๆ หรือการทำกิจกรรมที่ช่วยเสริมสร้างความคิดสร้างสรรค์ สิ่งเหล่านี้จะช่วยให้คุณสามารถใช้ความสามารถของตัวเองได้อย่างเต็มที่ และเพิ่มโอกาสในการประสบความสำเร็จในทุกด้านของชีวิต โดยสรุปชาวราศีกุมในเดือนนี้จะเผชิญกับความท้าทายและก็เปลี่ยนแปลง แต่ด้วยความรอบคอบความคิดสร้างสรรค์ และการจัดลำดับความสำคัญ คุณจะสามารถจัดการทุกสถานการณ์ได้อย่างมั่นใจ การใส่ใจเรื่องการเงิน การเปิดใจสื่อสารในความรัก และการดูแลสุขภาพกายและใจ จะช่วยคุณมีเดือนที่เต็มไปด้วยความสำเร็จ ความสุขและความพึงพอใจในทุกด้านของชีวิตนั่นเองครับ